กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนหันคาพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท มีกระบวนการดำเนินงานในรูปแบบ แอป แอค อาร์ต Awareness Plan Action Check Assessment Recording และ Development ในการบริหารจัดการกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มีการกำหนดทิศทาง กลยุทธ์ นโยบาย วิเคราะห์สภาพปัญหา บริบทสังคมและชุมชน โดยคณะผู้บริหารสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา นำโดยนายอนุสรณ์ ศรีมสิทธิกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนหันคาพิทยาคม วิสัยทัศน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะทางคณิตศาสตร์ มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยตระหนักถึงศักยภาพของผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ก้าวทันเทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความเป็นเลิศทางวิชาการสู่มาตรฐานสากล พันธกิจกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ หนึ่ง ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ให้มีศักยภาพในด้านจัดกระบวนการการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอง พัฒนาสื่อและอุปกรณ์การสอนที่ทันสมัยและเพียงพอ สาม พัฒนาห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ สี่ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้า ส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์ ให้สามารถพัฒนาได้เต็มตามศักยภาพ หก จัดกิจกรรมส่งเสริมทางด้านคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนหันคาพิทยาคม พัฒนาครูโดยใช้แนวทางชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อนำมาพัฒนาผู้เรียน มีการจัดทำหลักสูตรโดยมีการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาการเรียนการสอนโดยใช้แนวทางชุมชนการเรียนรู้ การจัดทำเอกสารประกอบหลักสูตร สถานศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ให้มีคุณภาพสูงขึ้น การพัฒนาบุคลากร มีการส่งเสริมให้บุคลากรเข้าร่วมอบรม และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มีบุคลากรที่ดีมีคุณภาพ สามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร มีแนวทางการจัดหลักสูตรสถานศึกษาภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ออนไซต์ ออนแอร์ ออนไลน์ ออนดีมานด์ และออนแฮนด์ สามารถใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการสอนออนไลน์และการสอนในห้องเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรม แมทพายเดย์ เพลย์แอนด์เลิร์น มีนักเรียนให้ความสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นอย่างดี กิจกรรมคลินิกคณิตศาสตร์ กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทักษะด้านคณิตศาสตร์ โครงการพัฒนาทักษะการคิดด้วยกระบวนการทางคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนหันคาพิทยาคม มีเป้าประสงค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ คิดอย่างเป็นระบบ ดำรงชีวิตในสังคมอย่างเป็นระบบ ตามอัตลักษณ์ เก่งคณิต คิดเลขคล่อง มองโลกอย่างสร้างสรรค์
ท้ายก็กลับมาคำถามที่ว่า แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการเรียนคณิตศาสตร์ หนึ่ง ทำให้เรารู้จักให้เหตุผลอย่างเป็นระบบละเอียดและรอบคอบ สอง ทำให้เป็นคนที่มีความอดทนพยายามในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น สาม มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการนำคณิตศาสตร์ไปประยุกต์กับสาขาวิชาอื่นๆ สี่ ทำให้เป็นคนช่างสังเกต รู้จักวิเคราะห์ รู้จักตั้งคำถาม ห้า เพื่อนำไปต่อยอดความรู้ในการศึกษาขั้นสูงต่อไป ซึ่งจากผลวิจัยพบว่า สี่ อาชีพที่มีรายได้สูงที่สุดหลังจบมหาวิทยาลัยคืออาชีพที่ต้องใช้คณิตศาสตร์ทั้งสิ้น อีกทั้งคณิตศาสตร์ยังเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนของสังคม นวัตกรรม เทคโนโลยี และวิทยาศาสตร์ ก่อให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นรูปธรรม ลองคิดดูว่า หากเราไม่มีวิชาคณิตศาสตร์ เราอาจไม่มีไฟฟ้า พาหนะ ทีวี คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน ที่จะทำให้ชีวิตของเราง่ายยิ่งขึ้น
สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ได้ทาง เฟซบุ๊กแฟนเพจ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนหันคาพิทยาคม